สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ การินทร์เตรียมจร นายกเทศมนตรีเมืองอรัญญประเทศนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูโครงการนะครับ พัฒนาถนน ร่วมใจซอยแปดเชื่อมต่อชุมชนวังกะตองนะครับ ตัวนี้จากที่ท่านเห็นนะครับ ว่าถนนเส้นเนี่ยเป็นถนนลูกรังตลอดสายนะครับ แล้วก็มี พื้นที่ที่ไม่สะดวกในการสัญจรนะครับทำให้ชาวบ้าน ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ตรงนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาถนนเส้นนี้ให้เป็นถนนกสลเสริมเหล็ก ให้มีการสัญจรได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ และจะมีโครงการต่อๆไปอีกในอนาคตนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เดินมาจากถนนซอย ร่วมใจซอยแปดนะครับ บริเวณที่ทำงานชุมชนร่วมใจนะครับ เดินมาเนี่ยจะเห็นว่าตลอดทางทั้งหมด มันเป็นถนนลูกรังแล้วก็มี หญ้าวัชพืชขึ้นทำให้การสัญจรไม่สะดวกนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางเทศบาลเมืองอรัญญประเทศนะครับ ได้เข้าแผน จัดทำและได้รับผู้รับจ้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะรีบพัฒนาโดยเร่งด่วนนะครับ เพื่อจะได้ ทุกท่านนะครับ ได้ใช้เส้นนี้และสัญจรได้อย่างสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ถนนเส้นนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นถนนปูนหรือถนนยางมะตอยก็มีความรู้สึกที่ดีนะฮะ เพราะว่าหนึ่ง มันก็มีความสะอาดตาแล้วการสัญจรก็สะดวกขึ้นระหว่างชุมชนร่วมใจกับชุมชนวังปะตองเนาะ ก็โอเคครับโอเคดีมากดีมากขอขอบคุณนะฮะแทนชาวบ้าน ร่วมใจพัฒนาเนาะที่จะมีถนนตัดยอดต่ออีกเส้นหนึ่งนะฮะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับทีมผู้บริหารทุกท่าน
ผมว่าดีเลย นี่แหละผมจึงอยากจะให้ได้มานานแล้ว ก็ถ้ามาได้สมัยผมยังอยู่นี่ก็โอเคครับ ดีใจด้วย ฝาก ไปหาท่านนายกด้วย ว่า ความสำเร็จของท่านน่ะสำเร็จแล้ว
ในนามของ กรรมการชุมชนนะคะ มีความยินดีมากเลยที่ จะทำถนนให้ผ่านไปทางวังปะตอง เพราะว่ามันเดินทางสะดวกบางทีเราไม่ต้องอ้อมไปทางนู้นมามาทางนี้ก็ได้ มันสะดวกกว่าชาวประชาชนและอีกอย่างหนึ่งขอขอไฟเสริมด้วย จะได้มีการสว่างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง สบายและขอบคุณด้วยสำหรับโครงการดีๆที่เทศบาล มาทำให้กับชุมชน ขอบคุณมากค่ะ